ยติต่อไปครับท่านวิโรจน์ครับท่านปรับลด 20% ครับ เชิญชี้แจงเหตุผลครับ
สไลด์เตรียมนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ เมื่อกี้ผมฟังเพื่อนสมาชิกหลายท่านครับพอพูดถึงงบของกระทรวงกลาโหมนะครับก็มักจะคิดถึงอะไรใหญ่โตทั้งเรือดำน้ำนะครับรถยานเกาะล้อยางสไตรเกอร์เครื่องบิน VIP สะพานยุทธวิธีแล้วก็ย่อมลงมานะครับเป็นเครื่องวัดความเร็วเครื่องวัดความร้อนเครื่องตัดกระดาษ จนสุดท้ายผมต้องฉีกออกมาครับท่านประธานครับแล้วก็มาเอะใจครับที่ โครงการจัดหายุทธภัณฑ์และอาภรณ์ภัณฑ์สายพลาธิการกองทัพบก ซึ่งเรียกง่ายๆว่างบชุดทหารเกณฑ์ก็แล้วกันครับ งบตรงนี้ตั้งไว้สูงถึง150ล้านบาทครับ เริ่มที่สไลด์เลยครับ ถัดเลยฮะ จากเอกสารประกอบการชี้แจงต่อคณะอนุกรรมาธิการถัดไปเลยครับสไลด์ครับ จากเอกสารประกอบการชี้แจงต่อคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์หน้าที่ 44 การจัดซื้อทั้ง7รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดคอวีกางเกงขาสั้นลำลองนะครับผ้าเช็ดตัวผ้าขาวม้ารองเท้าถุงเท้าแม้กระทั่งกกน.กางเกงใน ผมยืนยันครับผมพิสูจน์กลิ่นแล้วครับ มีกลิ่นตุตุที่ไม่ชอบมาพากลครับท่านประธาน คลิกสไลด์ถัดไปเลยครับ ชุดลำลองของทหารเกณฑ์ก็จะเป็นแบบนี้ครับตอนนี้เป็นแบบใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนแค่ดีไซน์แต่เนื้อผ้าก็ยังเป็นเหมือนเดิมต้นทุนใกล้เคียงเดิมครับสไลด์ถัดไปครับ เข้าสู่เนื้อหาเลยครับ เสื้อยืดคอวี สั่งซื้อ 152,000 ตัว งบตั้งเอาไว้ 27.816 ล้านบาท เฉลี่ยตกตัวละ161 บาท 25 สตางค์ การตรวจสอบเรื่องนี้ท่านประธานครับไม่ยากฮะ Love Shopping โหลด Shopee เท่านั้นเองฮะ ซื้อปลีกแค่ตัวเดียวผมเอา QR code ประชาชนทางบ้านส่องตามผมไปได้เลย Shopee แค่ตัวเดียวนะครับ ตัวละ80 บาทครับท่านประธานครับ แต่นี่ซื้อ 152,000 ตัวแต่แพงกว่าถึง81 บาท 25 สตางค์เรียกได้ว่าถ้าซื้อจาก Shopee นี่ซื้อ2ตัวยังเหลือเงินทอน นะดู QR code กันได้นะครับ สไลด์ถัดไปครับ ผมก็ลังเลใจครับท่านประธานว่าไอ้161 บาท 25 สตางค์นี่มันใช่หรือเปล่า ผมก็เลยเข้าไปดูประกาศราคาครับจากงบปี 63 ที่ กรมพลาธิการทหารบกครับในเว็บไซต์ฮะมี QR code อีกเหมือนกันครับส่องตามกันได้ก็พบว่าการประกาศราคาเนี่ยอยู่ที่161 บาท 25 สตางค์จริงๆเห็นกับตาแล้วตกอกตกใจครับท่านประธานครับถัดไปครับ เมื่อกี้เสื้อยืดคอวีกลับมาที่กางเกงขาสั้นลำลองครับซื้อถึง 76,000 ตัว งบตั้งเอาไว้ 27.816 ล้านบาทตกตัวละ366 บาทครับท่านประธาน แต่ซื้อปลีกที่ Shopee ฮะตัวเดียวฮะ มีป้ายด้วยนะครับบอกว่าใช้ในราชการกองทัพบกของแท้ ตัวละ120 บาทนะ นี่ซื้อ 76,000 ตัว แพงกว่า246 บาทซื้อ Shopee นี่ซื้อได้3ตัวเลยนะครับ ถัดไปฮะสไลด์ถัดไปประกาศราคาตามงบปี 63 ก็ตัวละ366 บาทจริงๆผมไม่ได้โกหกเลยครับท่านประธาน ถัดไปครับมาดูรองเท้าจังเกิลกันบ้างฮะ ซื้อ 37,400 คู่งบตั้งเอาไว้ 64.7768 ล้านบาท หารเฉลี่ยมาตกคู่ละ 1,732 บาท แต่ซื้อคู่เดียวที่ Shopee มีป้ายใช้ในราชการกองทัพบกของแท้ในนี้เขียนว่าของแท้ด้วยนะฮะ คู่ละ600 บาทครับท่านประธาน แต่นี่ซื้อ 37,400 คู่แต่แพงกว่าถึง 1,132 บาทซื้อจาก Shopee เกือบจะได้ถึง3คู่ ถัดไปฮะประกาศราคาจากงบปี 63 ก็ระบุว่า 1,732 บาทจริงๆส่ง QR code ตามได้เลยนะครับ มาดูที่ผ้าเช็ดตัวกันบ้างครับผ้าเช็ดตัวสั่งซื้อไป 63,914 ผืน งบตั้งเอาไว้ 9.5871 ล้านบาทครับ ตกผืนละ 150 ซื้อ Shopee ครับโอ้มีทุกสิ่งจริงๆมีลายกองทัพบกพร้อม100 เดียวครับท่านประธาน นะฮะไอ้นี่ซื้อ 63,914 ผืน 150 ประกาศราคาครับหน้าถัดไปครับ ก็ 150 จริงๆจากงบปี 63 มาดูผ้าขาวม้าดีกว่าครับท่านประธานครับ ผ้าขาวม้าซื้อ 76,000 ผืนครับงบตั้งเอาไว้ 7.98 ล้านบาทตกผืนละ 105 บาทผ้าขาวม้าผืนละ100 กว่าบาทเนี่ยนะครับซื้อ Shopee ฮะ จากสุรินทร์เนื้อดีสีไม่ตกราคาผืนละ39 บาท มาดูที่ประกาศราคาในงบปี 63 ครับท่านประธานสไลด์ถัดไปครับ ทุกอย่างมี QR code ตามได้ตลอดนะครับประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้าน ราคาที่ประกาศในงบปี 63 ก็ 105 บาทจริงๆไม่ใช่แค่ผ้าขาวม้า ลงมาต่ำถึงถุงเท้าเลยดีกว่าครับท่านประธาน สไลด์ถัดไปครับ ถุงเท้าต้านแบคทีเรียซื้อ 100,000 คู่งบตั้งเอาไว้ 8.4 ล้านบาทตกคู่ละ 84 บาทซื้อ Shopee ฮะ ต้านแบคทีเรียเหมือนกันมีลายทอบอด้วยนะครับคู่ละ35บาทนี่ซื้อแสนคู่แต่แพงกว่าคู่ละ49บาท เอาละครับ ไปดูประกาศราคาครับท่านประธานครับในงบปี63ก็84บาทจริงๆฮะ ไม่ได้โกหกเลยครับมีเอกสารมาแนบขนาดนี้มี QR code ส่องตามกันได้ นะฮะ สไลด์ถัดไปครับผมสงสัยครับว่าต่อให้เป็นถุงเท้านาโนที่ใส่3วันแล้วไม่เหม็นที่ผลิตโดยกรมพลาธิการทหารอากาศที่เอามาแสดงที่หน้าทำเนียบในปี59ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของเราพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปพิสูจน์ด้วยตัวเองก็ไม่น่าจะแพงถึงขนาดนี้นี่ผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้ครับสไลด์ถัดไปครับอันนี้ยิ่งช็อกครับสุดท้ายจริงๆแม้แต่กางเกงในฮะกางเกงในก็ไม่เว้น ซื้อ100,000ตัวครับท่านประธานตั้งงบเอาไว้ 6.93 ล้านบาทตกตัวละ69บาท30สตางค์ซื้อ Shopee ฮะ Love Shopping โหลด Shopee 5ตัว170ตกตัวละ34บาทซื้อแสนตัวแต่แพงกว่าถึง35บาท30สตางค์แพงกว่าเท่าตัว มาดูที่ประกาศตามงบปี63ก็69บาท30สตางค์สไลด์ถัดไปครับ ชัดเจนฮะสไลด์ถัดไปฮะ ผมสงสัยฮะว่ากางเกงในรุ่นนี้นี่มันกันแรงระเบิดหรือยังไงฮะ คือราคาทั้งหมดที่ผมนำมาแสดงนี้สะท้อนว่าโครงการจัดหายุทธภัณฑ์และอาภรณ์ภัณฑ์สายพลาธิการกองทัพบกที่ตั้งงบเอาไว้สูงถึง150ล้านบาทนั้นสูงเกินจริง ถ้าซื้อทั้ง7รายการในแอป Shopee ที่ผมว่าเนี่ยนะด้วยราคาขายปลีกไม่ต้องต่อสักบาทเนี่ยนะครับจะใช้งบแค่ 59.9754 ล้านบาทเท่านั้น และถ้าซื้อเป็นแสนตัวแบบนี้จะต่อรองให้ได้ส่วนลดสัก 10% ก็เป็นเรื่องที่ทำได้สบายๆงบที่สมเหตุสมผลก็น่าจะอยู่ที่ 53.9779 ล้านบาทเท่านั้นหรือประมาณ50ล้าน งบสมเหตุสมผล50ตั้งไว้150ดูสิครับท่านประธานหลักฐานมาแนบขนาดนี้แล้ว ดังนั้นครับด้วยเหตุผลและเอกสารใบเสร็จที่ผมเอามาแนบทั้งหมดนี้ ผมจึงขอเรียกร้องต่อสภาผู้แทนราษฎรซึ่งต้องพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญว่า ร่วมกันปรับลดงบประมาณ ชุดทหารเกณฑ์ลงเถอะครับ โดยขอให้ปรับลง 96.22 96.0221 ล้านบาท เนื่องจากงบที่ตั้งเอาไว้นั้นเป็น3เท่าของราคาขายปลีกจริงๆต้องไม่ใช่แค่ตัด รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต้องตั้งกรรมการสอบด้วยซ้ำและผมขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมช่วยตอบประชาชนด้วยครับว่า ตกลงแล้วถุงเท้าและกางเกงใน ตกลงเขามีไว้ใส่หรือมีไว้กิน ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับ